อ่ะ ไปอีกท่านผู้ชม เอาเรื่อง ไอคอนวันนี้
ค่ะ
หลังจากกบหลายข่าวมาตอนนี้ตัวเองเริ่มจะถูกกลบด้วยข่าวอื่นบ้างแล้ว แต่ก็ยังน่าสนใจตรงที่มันจะได้ไปสู่จุดไหน ข้อที่หนึ่ง วันนี้ทนายความของบอสพอลคุณวิทูลเก่งงานจะพาผู้เสียหาย20 คนชุดแรก ไปให้ปากคำ
จาก 2,000 คน
ไม่ใช่ผู้เสียหายผู้ไม่เสียหาย
เป็นตัวแทนของ The iCon นะคะ ที่คุณวิทูลบอกว่าจะเอาคนกลุ่มนี้ไปให้การกับตำรวจบ้าง เพราะคนกลุ่มนี้เขาจะยืนยันว่าเขาขายของไม่ได้เอง ไม่ได้เป็นความผิดของ The iCon ไม่ได้เป็นความผิดของบรรดาบอส
หลังจากตั้งประเด็นก่อนหน้าว่าคนที่เสียหาย 9,000 กว่าคน อาจจำนวนหนึ่งมีการให้คำปากคำในแพทเทิร์นเดียวกันอันนี้เป็นข้อร้องของคุณวิทูล
ค่ะ
ทนายบอสพอล ขณะที่ฝั่ง DSI ทำหนังสือถึงนายกขอตัวพนักงานสอบสวนของตำรวจ
สอบสวนกลาง
มาช่วยทำงานต่อเนื่อง
ก็คือมองว่าทางตำรวจสอบสวนกลางนะคะทำคดีตั้งแต่แรก รับคดีจากผู้เสียหายโดยตรงตั้งแต่แรก เพราะฉะนั้นก็ด้วยอำนาจในกฎหมายที่ DSI ถืออยู่ สามารถบูรณาการหน่วยงานร่วมกัน ก็เลยทำหนังสือถึงท่านนายกนะคะ ขอให้ตำรวจเนี่ยมาช่วยรับเรื่องจากผู้เสียหายเหมือนเดิม
อ้าวแล้วยังไง ถ้าเกิดวันนี้เห็นว่าจะพามา 2,400 ตัวเลขที่อัปเดตนะ
2,400 วันนี้มา 20 คนก่อนเหรอคะ
ว่าจำนวนที่ต้องการมาให้ปากคำตอนนี้ตรวจสอบและสมัครใจจะมา 2,400 คน วันนี้มา 20 ก่อน
กี่วัน
แล้วจะขอตรวจสอบกับพนักงานสอบสวนมีกำลังศักยภาพสักขนาดไหน
ค่ะ
ฝั่งรักษาราชการที่ดี DSI ยุทธนาแพรดำท่านบอกมันต้องดูก่อนว่าสอบประเด็นอะไร จะซ้ำไหม หรืออย่างไร เดี๋ยวจะกลายเป็นว่ามีการประวิงเวลา เอาฟังทนายบอสพอโต้ทันที อ้าว ทำคดีก็ต้องเป็นธรรม ฝั่งผู้เสียหายสอบปากคำไป 9,000 กว่าคนน่ะ
บอก 9,000 กว่าคน 10,000 คนทำไมสอบได้อ่ะ
แล้วฝั่งนี้ 2,400 และจะขอให้ออกหมายเรียกประมาณ 200,000
<laughs> ใช่ บอกว่ามีตัวแทนอีกทั้งหมดเนี่ย 200,000 คน อยากให้ออกหมายเรียกมาให้ปากคำให้หมด
นี่ เรื่องนี้ ไม่รู้จะเดินไปถึงไหนเนี่ย เรื่องกรณีดิไอคอน แต่ถ้ามองมุมหนึ่ง เขาก็มีวิธีการต่อสู้ โดยใช้กำแพงของเรือนจำเป็นฐานที่มั่น
ค่ะ
อย่างที่บอกไปถูกไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวดูฮะ DSI ก็หนัก ถ้ามองแบบกระแสเนี่ยก็ถูกจับตาดูถูกไหม
ใช่
ตอนนี้คนจับจ้องว่าข้อที่หนึ่ง เมื่อไหร่จะเข้าพรก.การกู้ยืมเงินเป็นการฉ้อโกงประชาชนหรือแชร์ลูกโซ่
ค่ะ
ฟังดูจะต้องรอจากสำนักงานเศรษฐกิจการคลังซึ่งสอบไปแล้ววันก่อนไง
ค่ะ
ก็น่าจะได้คำตอบแล้วใช่ไหม
น่าจะนะคะ น่าจะพอทราบละ
ตกลงจะแจ้งข้อหาแชร์ลูกโซ่เพิ่มไหม เพราะก็มีนักกฎหมายจำนวนหนึ่ง ก็คิดว่าไม่เข้า
ค่ะ
แต่จำนวนหนึ่ง ก็บอกว่าน่าจะเข้า พระราชกำหนดการกู้ยืมเงินอันเป็นการฉ้อโกงประชาชนเนี่ยท่านผู้ชม รวมถึงประเด็นล็อต2ทำท่าจะดีเลย์นะ เพราะว่าจะต้องทำล็อต1ให้ทันก่อนเนี่ยท่านผู้ชม
ค่ะ
ใช่ไหม ฟังดูแล้วเนี่ยเหมือนก็ต้องทำล็อต1 18บอสให้ทันก่อน ไหน
คืออย่างท่านรักษาราชการแทนอธิบดี DSI พันตำรวจตรียุทธนาแพรดำอะค่ะท่านให้สัมภาษณ์ไว้เมื่อวานนี้นะคะท่านบอกว่าการจะแจ้งข้อกล่าวหาแชร์ลูกโซ่เนี่ยขอให้มั่นใจว่าจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเกิดขึ้นเร็วๆนี้ท่านบอกว่าเดี๋ยวจะเอาเรื่องนี้ค่ะว่าเข้าแชร์ลูกโซ่หรือเปล่าเข้าที่ประชุมพิจารณาในรูปแบบคณะพนักงานสอบสวนก่อนแล้วจะมีมติออกมาว่าจะแจ้งข้อกล่าวหาแชร์ลูกโซ่กับบุคคลใดบ้างแต่ทิ้งท้ายก็คือขอให้มั่นใจว่าการแจ้งข้อกล่าวหาจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้
คือ ส่วนหนึ่งเวลามันผ่านไปความคึกคักมันก็ลดลง
ค่ะ
ของข่าวนะ
ค่ะ
แต่จริงๆมันก็กลายเป็นเป้าไง เพราะคนจำนวนหนึ่งก็รู้สึกว่าตอนอยู่ที่ตำรวจเนี่ย มันดูจะมีความคืบหน้า แต่ถ้ามองจากมุม DSI ก็บอกว่ามันต้องรอ ข้อมูลจากหน่วยงานรับผิดชอบคือสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ถูกไหม
ค่ะ ที่จะชี้วัดคือกฎหมายตัวนี้ค่ะพรก.การกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนหรือพรก.แชร์ลูกโซ่เนี่ยผู้ถือกฎหมายตัวนี้คือสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลังฉะนั้นก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมถึงต้องถามความเห็นจากสสค.หรือเศรษฐกิจการคลังแล้วก็เป็นที่มาด้วยนะคะว่าหลังจากนี้เขาจะพยายามแก้กฎหมายตัวนี้หนึ่งคือเพื่อให้อัปเดตทันต่อสถานการณ์การหลอกลวงในปัจจุบัน
อันนั้นคืออัปเดตแต่ว่า ถึงจะใช้ก็ไม่ทันคดีนี้
ใช่สองก็คือที่จะแก้ก็คือจะดูด้วยค่ะว่าตกลงใครจะเป็นผู้ถือกฎหมายเพราะว่าแต่เดิมผู้ถือกฎหมายปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นอยู่นะคะคือสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเป็นหน่วยงานหนึ่งในกระทรวงการคลังฉะนั้น DSI จะทำคดีนี้เป็นแชร์ลูกโซ่หรือเปล่าก็ต้องถามทางสำนักงานเศรษฐกิจการคลังก็เลยในการจะแก้ไขกฎหมายตัวนี้กันนะคะข้อหนึ่งที่จะดูด้วยใครควรจะเป็นผู้ถือกฎหมายตัวนี้
นี่ไง วันนี้ก็ยังมีความเคลื่อนไหวต้องตามกันอยู่ แล้วก็ดูกันต่อไปอีก 1. ทนายคนดัง 2. ดิไอคอน
ค่ะ
3. แม่ตั๊กป๋าเบียร์พรุ่งนี้จะส่งอัยการ
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
ตำรวจปคบจะส่งอัยการ
ใช่5ข้อหา3 คน
แล้วมีอะไรอีกเนี่ยคดีที่มันเป็นลูกโซ่กันมา สัปดาห์นี้หรือเปล่า เรื่องเกี่ยวกับกรณีนักการเมืองสอเสือ
ทำอะไรคะ
ที่จะไปสอบสวนกันต่อในกรรมาธิการ ของสภา
กรรมาธิการสคบเหรอคะ
เดี๋ยวตามกันดู